สวัสดีครับผม RuuRiZ นะครับ หรือช่อง RuuRiZ นั่นเอง เย้ ก็วันนี้จะมาแนะนำ deck Blink นั่นเองครับผม ไปดูกันเลยดีกว่า ไซลอบครับ อาร์เมอร์ครับ เพนนีปาร์เกอร์ครับ แล้วก็โมเบียสเอ็มโมเบียสครับ เวฟนะครับผม แล้วก็มีเนกาโซนิก TS One Head มีจูบิลี่ครับผม กาแล็กตา มี Blink แน่นอน deck Blink เนาะ แล้วก็เลดฮักครับ ชีฮักและฮักครับผม แล้วก็ deck นี้นะครับ เก็บ kill ให้ผมไป 16 kill นะครับผม 57.7% นะครับผมเล่นทั้งหมด 15-10 เกมนะครับผม ก็ ไปดูไฮไลท์กันเลยดีกว่าครับ ว่า มันจะ combo ยังไงให้มันติดแต่โคตรโคตรยากเลย
โมเบียส อีโนนี่เมา เวฟ เมจิกไปเล่นกัน7 turn โอ้เลยทักคือแบบตัวอย่างโตอ่ะ นี่ที่มัน combo ติดนี่22 อึ๊บ ได้ฟรี
โอ้โห ราคาตัวใหญ่ขึ้นมือหมดเลย แย่มากเหมือนโดนแกล้งเลย โอ้ my god จัง เมจิก
คู่ต่อสู้สนับ
ไวเปอร์ ลงให้กาแล็กตัส เสมอนี้ และ <laughs> เสมอ
เสมอกัน
โอ้ my god อ่า
สไปเดอร์แมนเพื่อนบ้านที่แสนดีของคุณมาแล้ว
คุณว่าที่แสนดีของคุณมาแล้ว
คู่ต่อสู้สนับ
ได้อยู่ ชางฉี บลิง ยังเหลือ กาแล็กต้า เฮ้ยกาแล็กต้าอยู่บนมือนี่หว่าเหลือจูบิลี่ ชีฮักก็ได้ 4-2 แบบนี้เหรอ 3สตอม
พายุ อยู่ในมือข้า
น่ะ
ชัยชนะ
เริ่มมา เฮ้ย Zero โมเบียส อีโมนี่ไหม เวฟ เมจิกไปเล่นกัน7 turn เลทักคือแบบตัวอย่างโตอ่ะ นี่มัน combo ติดนี่ 22 จูบิลลี่เหลืออะไรใน deck อะ The Hulk เหรอ จูบิลลี่ กับ หลบไหมแบบโยกโยกหลบปุ๊บ ไม่รู้โยกโยกไปก่อน กลัวกลัวเผื่อมีอะไร ยกหลบยกหลบ อ่ะมือ เธอนี้มี8จี้ บิงออกมาเป็นเดอะฮัก ปะ โมเบียสอยู่นี่หมดแล้ว ใช่ น่าจะเหลือเด็กตัว ใบสุดท้าย เท่าไหร่อ่ะ3 12 7ไปดู ปั๊บ สบายสบาย
ชัยชนะ
ฮ่าฮ่า